ครับ ครับ เชิญ เชิญ เชิญทางนี้มา
ผู้ใหญ่น้อยเนี่ย มา มาสดมา ตั้งไหนยาวผู้ใหญ่
ประสบความสำเร็จ ทีนี้ก็เมื่อในเมื่อเช้าเนี้ย ในจุดที่เขาพลัดหลงกันไปนะ เรากันอีกทีนึงก็เหมือนประมาณว่ามันค่ำมันอะไรอาจจะหลงหูหลงตาไปบ้างอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนภาคบ่ายนี้เราจะลงไปในจุดที่เขาพลัดหลงกันนะคะ แล้วก็จะใช้วิธีการสแกนคือดาหน้าเลยนะคะ ดาหน้าเลย แต่ว่าในเรื่องของการที่เราจะส่วนทีมหนึ่งก็ไล่มาตามทีมหนึ่งอย่างนี้ลงไปเลยนะคะ จุดที่มันจะไปต่อไม่ได้ทราบจากทางท่านผู้ใหญ่ เตรียมน้ำด้วยนะคะ เตรียมน้ำด้วย
พร้อมนำทางครับ แล้วรถซอยตุ้มเหรอวะ ขึ้นรถซอยตุ้มเนาะ
ไป แล้วเพิ่นจะเอารถเพิ่นไปด้วยไหม เมื่อวานนี้เขา
สองประเด็น
เอาไว้มีไข่กับเส้นหมี่แล้ว แล้วก็ข้าว